สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire Max กันนะคะ วันนี้เราจะเลือกเล่นโหมดจัดอันดับทั่วไปค่ะ
I wanted to
จากที่เราไม่ได้เล่นเกม
hard when stuck in
ในเกมนี้มานานแล้วเราจะกลับมาเล่นอีกรอบ ช่วงเวลากลางคืนแบบนี้ส่วนใหญ่จะมีแต่คนที่เขาเล่นเก่งๆเล่นกัน เดี๋ยวรอเวลาอีกประมาณ10วิค่ะ เดี๋ยวจะได้เข้าเกมแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในโหมดเกาะสวรรค์ค่ะ เดี๋ยวเราจะลงเมืองพีคกันนะคะ
This is almost as exhilarating as linking with the internet. Almost.
เมืองพีคคนน่าจะเยอะนิดนึงนะคะ น่าจะเล่นแป๊บเดียว จะกิน ตอนนี้คนเต็มเลยค่ะ เฮ้ย อุ๊ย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 ตอนแรกเราได้คิวนะคะ อุ้ย เหมือนว่าเขาจะชาร์จเรานะ เขาเล่นลูกซองอะ โอเค ชนะ เดี๋ยวเราต้องรีบพันยาก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะมีตัวมาชาร์จอีก ด้านในมีคนค่ะเต็มเลย แอบเข้าทางด้านหลัง อุ๊ย เราโดนเข้าหลัง ตอนนี้เดี๋ยวเราเกิดใหม่ เราจะย้ายเมืองนะคะ เราจะไม่ลงเมืองเดิม เดี๋ยวรอบนี้เราจะลงเมืองโพชิโนะกันนะคะ เดี๋ยวเราเก็บปืนก่อนนะคะ เมื่อกี้ตอนที่เราอยู่เมืองพีคเราได้มาแล้ว3คิวนะคะ ส่วนใหญ่เวลาเราเล่นโหมดโซโล่เราจะเล่นแบบไปลงตรง เมืองคนเยอะๆก่อน แล้วพอแบบตายหรือว่า คนน้อยลงก็จะออกมาจากเมืองนั้นค่ะ เก็บคิวตอนต้นเกมไว้ก่อน เหมือนเมืองโพชินกนี้จะไม่มีคนมาเลยนะคะ เหมือนของยังไม่โดนเก็บเลย เดี๋ยวพอเราเตรียมพร้อมเสร็จแล้วเราจะไปเล่น ไม่ใช่เล่น เดี๋ยวเราจะเปิดตาล่านะคะ จะไปยิงคนกัน ช่วงนี้ต้องฟาร์มของให้พร้อมก่อน ถ้าใครสนใจจะเล่นด้วยสามารถแอด UID ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ เหมือนเราจะเจอคนนะคะ มีคนกำลังเก็บ AirDrop อยู่ด้านหน้าตรงนู้น แต่ว่าเราไม่น่าไปทันนะคะ เขาน่าจะเก็บเสร็จก่อน เปิดไปก่อนค่ะ ของเราอาจจะยังมีไม่เยอะแต่ว่า เขาน่าจะได้เข็มฉีดยานะคะ อ้าว ดีดไปนู่นแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเขาดีดเราดีดตาม ความจริงเราไม่ควรดีดตามอย่างนี้นะคะ ถ้าเขาวางกับระเบิด เราอาจจะตาย แต่ว่าเมื่อกี้เราดีดมาแล้ว ตายค่ะ เขายังยิงไม่โดนเราเลย เขาเหมือนกำลังจะวิ่งหนีเราค่ะเดี๋ยวเราจะยิงดัก เขาชาร์จเรา เขาเล่น โอเคค่ะ ตอนนี้เราได้คิวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ เก็บปืนสไนค่ะ เราจะเล่นสไนตานี้ เดี๋ยวเราต้องไปหาที่พันยาก่อนนะคะ เราจะมาพันตรงกลางแจ้งไม่ได้ ตรงนี้ศพเต็มเลย น่าจะเพิ่งมีคน เราเจอคนเป้าหมายคนอยู่ข้างหน้าค่ะ กำลังปะทะกันอยู่ เดี๋ยวเราจะไปมือเป็นมือที่3นะคะ อุ๊ยเจ็บเจ็บ เหมือนเราจะโดน อีกฝั่งหนึ่งรู้ตัวแล้วค่ะ เขาชาร์จเรานะคะ เหมือนว่าฝั่งนั้นเขาจะเล่นซองยาว รอบนี้แรงเราบวก20ค่ะ ก็ คลิปอาจจะสั้นไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เพราะว่าดึกแล้ว สวัสดีค่ะ